จะเก็บอกลดไซส์เสื้อตัวนี้นะ นี่นะคะ จากอก 39 19 38 39นะคะ ให้เหลือ 34 นิ้ว เดี๋ยวขอเล่านิดนึงว่าตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า เป็นงานขาย แล้วเขาเนี่ยมีช่างนะคะ มีช่างประจำร้าน เขาก็ส่งกลับให้ช่างแก้ไขหนึ่งรอบ แล้วแต่ว่าอกก็ยังเหมือนไม่ได้แก้ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูกันนะว่าทำไม เขาถึงบอกว่าเหมือนเสื้อไม่ได้แก้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแขนในตัว เป็นแขนในตัวแบบนี้ เนี่ย เป็นแขนในตัวไหลล้ำแบบนี้นะ เนี่ยวงแขนก็มีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเขาเก็บด้านที่เป็นลำตัวเข้าใช่ไหมคะ ยิ่งเก็บตรงนี้ ยิ่งเก็บเข้าจากนี่เข้ามา1 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็กินขึ้นมาถึงตรงนี้ ตรงวงแขนเนี่ยก็จะเหลือเล็กนะคะ จะเหลือแคบแคบเข้ามาเนี่ย เพราะว่าเสื้อเขาไม่ได้โค้งแบบนี้ เขาเป็นเสื้อแขนในตัวที่ไม่ได้เย็บแล้วโค้งแบบนี้เนาะเขาจะเป็นลักษณะงานเขาก็คือเย็บตรงแบบนี้เลย ทีนี้เวลาการแก้ปัญหาเก็บอกเข้าเนี่ย มันจะแก้ยาก เนี่ยเพราะเก็บยังไงตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเหลือกว้างเหมือนเดิม แล้วตรงนี้เป็นยางยืดเพื่อให้สวมหัวได้ง่าย ๆ เขาไม่มีซิป เราก็จะมาเก็บกันตรงนี้นะคะ เก็บตรงเกล็ด ตรงเกล็ดนี่นะคะ เก็บตรงเกล็ดนี้เข้าหน้าหลังนะทุกคน ช่วยกันอะถ้าเราไปเก็บข้างอย่างเดียวไม่ได้นะ อันนี้เราต้องดูด้วยนะ ลักษณะของแขนนะคะ อ๋อ นี่ช่างเขาเก็บไหลมาด้วยนะเนี่ย เก็บไอ้เกล็ดเนี่ยผ่านไหลมาเลยเห็นไหม ก็จะมีรอยต่อตรงนี้เนี่ย เก็บ มาเลยแบบว่าไหลในใหญ่เกินไปเพื่อที่จะเก็บอกช่วยเนี่ยเห็นไหม เก็บผ่านมาเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เกล็ดเนี่ยค่อยๆมาหายตรงนี้เนี่ยแหลมตรงนี้ อันนี้คือช่างที่ร้านเขาทำเนาะ ทีนี้เราจะไม่เก็บอย่างนั้นนะ เราจะเก็บเริ่มจากประมาณตรงประมาณบ่าหลังนะคะ ตรงประมาณบ่าหลัง อันนี้ชิ้นหลังนะคะ เราเก็บชิ้นหลังก่อน เก็บเป็นเก็บทรงปกติ อ๋อ จริงๆงานเขาเนี่ยมันน่าจะไม่มีเกล็ดนะ แต่พอดีเขาให้ช่างเก็บช่างก็เลยเก็บให้ วิธีนี้แสดงว่างานตัวนี้เขาไม่มีเกล็ดมาก่อนนะคะ เป็นตัวปล่อยทั้งหมด แล้วเราก็เช็คนะคะ ว่าเราเย็บไปถึงตรงไหน ติ๊กไว้ ตรงยางยืดเย็บเข้าไปเลย เย็บเข้าไปเลย กินยางยืดเข้าไปประมาณครึ่งนิ้วเลย ย้ำไว้นะคะ ย้ำไว้เหมือนเราไม่ได้เย็บหายอะย้ำไว้เหมือนคล้ายๆทำทวิตอะ แล้วเราก็เย็บตีขึ้นมาที่จุดที่เราขีดไว้นะคะค่อยๆเลี้ยวหาย ชิ้นหน้าเขาไม่มียางยืด เราก็เก็บหายตามเดิมเขานะคะ ตามเดิมที่ช่างเขาทำมานะ เราก็ช้อนนะคะ ค่อยๆช้อนออกเข้ามาประมาณครึ่งนิ้ว กลางออกแล้วจะเป็น1นิ้วนะ เสร็จแล้วเรามาเช็ควงแขนนะคะ เป็นไหล่ตก เป็นไหล่ตกเวลาลูกค้าใส่เนี่ยก็จะเกาะอยู่ประมาณต้นแขนนะ เราไม่ได้วัดไว้นะคะ ถ้าประมาณ 12 ต้นแขนของลูกค้าน่าจะใส่ได้เนาะ เพราะว่าลูกค้าอก 34 นะคะ เราก็วัดจากไหล่ลงไปเลย ประมาณ 12 หรือ 13 นิ้วนะคะ ขีดช็อคไว้ เย็บตะเข็บด้านข้างนะคะ จากเอวขึ้นมา ตีตรงขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องโค้ง เย็บเสร็จแล้วก็ไปพ้งตัดผ้าทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองมาเช็คดูนะคะ ทุกคนเนี่ย ได้ 36นะทุกคน เขาจะเอา 34มันแก้ไม่ได้แล้วนะ เนี่ย เมื่อกี้มัน 19 ครึ่งใช่ไหมเนี่ยก็แก้หายไปขนาดนี้ ถ้ากรณีแบบแขนในตัวแบบนี้นะ เนี่ย ไม่ควรจะซื้อใส่นะคะ เพราะว่า ถ้ามันหลวมตรงอกเนี่ยมันจะแก้ยาก เนี่ย ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีการแก้ ลองเอาไปทำดูจ้ะ